Sorry ass D J.
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กันที่บ่อตาเสริมฟิช เราจะมาซ้ำหมายเดิมเหมือน อี พี ที่แล้ว เราจะมาต่อกันเรา พาพี่ๆนานาไปชมบรรยากาศกัน ไป ถึงไหม นี่ผมมามาแนะนำทีมงานผมว่า ไอ้นี่ปล่อยมันไอ้เนี่ยไอ้นี่ไม่เอา นี่อันนี้ คนนี้แนะนำก่อนอันนี้พี่สองพี่สองจระเม็ดคนนี้
สองปลาใหญ่
สองจระเม็ดสองจระเม็ด
สองปลาใหญ่
พี่พงษ์ไปไหน
นี่พี่ พี่พงษ์มายัง
ยังเลย
มากี่โมงโทรหายัง
แล้วก็มา
แล้วก็นี่นะครับเป็นน้องนนท์น้องนนท์ น้องนนท์ผมปั้นอยู่ตอนนี้ ต้องรอแป๊บ
นนปลาใหญ่
มันไปใหญ่ ก็เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศแล้วก็ตกปลากันแบบ เหยื่อ อันนี้ถ้าเหยื่อผมใช้มันจะเป็น ลำ ลำแล้วก็ มะขวิด มะขวิด แล้วก็ใบเขียว ผมปังขาว วันนี้เพิ่มไม่นี่มา อ่านประจุก แต่สูตรของผมมันไม่ตายตัวนะครับก็คือ นานาพี่ๆลองลองดูก่อน ว่ามันจะแห้วหรือมันจะยังไง ต้องลองดูต้องลองดู
พี่ต้องลอง ถ้าดีจริงพี่ต้องได้เนี่ย
ได้กี่ตัวแล้ว
ได้สักตัวอย่าง ฮะ
แล้วก็
ลืม อยู่หน้าบ้าน ลืมหยิบใส่รถ
ที่เขาใส่มาใช่ปะ ไม่ใช่นะ ไม่ใช่แล้ว มาสบายไปก็
อะไรอ่ะ อ้าว
เหลือพี่เดียว เฮ้ยพี่เดียวมาทีหลังได้ก่อนได้ไงเนี่ย
วะ
มันดีว่ะเงี้ย
ไม่ได้กันสักคน
สองร้อย เก้าบาท ไป
ฮะ
เออแล้วเจ้าค่ะ
ตกอะไรเนี่ย ไปแล้ววิ่งมานู่นแล้ว คิดแล้วคิดแล้ว
สามเก้าเก้า
กิโลนี้ จิ้มตามันทำไม
ใจเย็นลูก
อ่ะถ่ายรูป
ต้องไปไปท่องโค้งให้มันฟัง ที่เราว่าบ่ายท่องโค้ง บัตร ผมรู้หมดเลยนะบัตรอ่ะ ผมดูแล การ ไฟเปิดไฟ อืมผมต้องบัตรได้ผมฟังด้วย ได้ประสบการณ์ดีนะ
อืม
แพงตัวถ้าเอาแบบน่ากลัว ไม่ได้แพงราคาก็ไม่ต่างกันต่างกันราคา แมคโครขายแปดเก้าห้าเก้า
อ่า
คำล่ำเลยว่ะ
โอ้มีสะบัดให้หลุดด้วยดูดิดูโมเดลจะสะบัดให้หลุดอ่ะ
<laughs> เออ
แม่ทำไมมันฝืดฝืด เนี่ยลอกอ่ะ
ยกเลยเออไอ้นี้ โอ้ยผมได้ใหญ่กว่านี้
เนี่ยลอกทำไมฝืด เอาเฟิร์มที่บอกลอกมันก็เสียเสียก็ลอกใหม่
ห้าเลยนั่น ไม่ได้หรอก
ได้
คอมกูไปแล้วแหละคอม
อ่าเห็นแล้วล่ะ
หมดแล้ว
โอ้ตายตาย
อ่า
เขายังเป็น ยอมยอมต้องยอม
ลองมาลองมา
เดี๋ยวเนื้อมันลาบเหรอ ท้ายรถ หัวเดี๋ยวพี่จะไปต้มยำ
เดี๋ยวเพิ่งถ่ายรูป
นี่ต้องยอมนะ
<laughs>
เดี๋ยวรอถ่ายรูปกันดิ แหมไม่ได้ยินเสียงเลย อะไรนะ ปลามันย้อน หลุดเหรอ ย้อน
กู
อยู่มันย้อนเฉย
มามามา
ปลาย้อนใช่ไหม ไม่อยู่ อยู่แล้วเบา
อยู่นะ
เอาตักน้องตัก ตักดิตัก โอ้ยอยู่อ่ะ มามามาสวายอ่ะมา
เออ
โอ้กระปังดีเด้อ
โอ้
โอ้
ตะเพียนตะเพียน
ไป
โอ้ยเหี้ยแม่ง
ไปไกลเลย ดึงรีบไปก่อน
เบ็ดจะเกี่ยวตาผมไม่ดิ
ดึงรีบไปก่อน
ไปคล้องจมูก
อยู่บนนั่น เอาเอานั่นเลยนนท์เอาเอาเอาตะข่ายมา
ทำไมไหม
ตะข่ายตะข่าย
ป้อมมันยังไม่แตกสักป้อมเลย
เลี้ยงไว้เราเลี้ยงไว้
เออเดี๋ยวของเรารอของเราเปิดก่อน
เบ็ดมันขาด
ให้มันลงนี่
อีกาพอขนาด
ปานเบ็ด
อะไรของวะ
ฮะ อัดอย่างเดียว
จะได้จะได้ ก้อยท้ายรถวันนี้แหละ
ฮะเอาเลยเหรอ
เอาเลย ตัวไม่ใหญ่มากนะ มันไม่เล็กนี่หว่าเท่าเมื่อกี้ นั่นแหละหลุดเหมือนเดิม
นะครับ แรก ไซส์นี่ก็ โลอยู่นะ ไปเดี๋ยวไปลุยกันต่อ
โน่นดูไอ้สองนู่น <laughs> มาทางนี้บ้างดิ
ตั้ง สองจระเม็ดแล้วนะ ได้เลย
ก็ยืนดู
ไปแล้ววิ่งแล้ว
ปลาไม่กินไม่รู้ว่าจะไปยังไงนั่นน่ะไปไม่ถูกเลย
เดี๋ยวไปยำแหนมก่อนนะ
ว้าว
ไม่มีอะไรหรอก ก้านออกเฉย
หนักหนัก หนัก ลงสวิงหน่อย
นะ
กิโลประมาณสิบโลอ่ะตัวเนี้ย
จริงอยู่นี่
เอาทีเดียวลูกพี่
เนี่ยพี่พงษ์กินแล้วเนี่ย
ใจจะขาดหรอ
กินแล้วล่ะแต่ที่ร้องวิ่ง
ไม่กินหรอก
เปิดหน้ารอบแล้ว รอแป๊บ ยำแหนมอร่อยอร่อย ให้พวกกินตูด
มียำแหนมด้วยนะ
อืม เฮ้ย
ซื้อทำกันเนี่ยมา
ไก่ เล่นเกมอยู่ปะ หรือบุหรี่ไม่เป็นไร มันจับบุหรี่
ครับครับ เออ ไปเอาปลาไปชั่ง
อะไร
เอาปลาไปชั่งนะ
รับภาพเขาไปยำแหนม
นึกว่าจะเอาเอาเลย
เอาอะไร
ไอ้นี่ไงอะไรนะ ก้อยปลา
เขาไม่ทาเขายำแหนม
เขาจะก้อยอยู่
เดี๋ยวเขาไปใกล้ที่รถ
น่ะกินแล้วน่ะ ทำไมชุดนี้มีแต่คน ตกปลาใจเย็นจังวะ บอกไม่เชื่อไม่เชื่อ
เบ็ดเท่าไหร่นะ
สามเก้าเก้า
<laughs> แล้วก็เป็นอย่างเงี้ยหลุด
บังด้วยเหี้ยเอ้ย
มันไม่ มัน
นี่
แต่ว่า
บ้าพี่สองอ่ะ
ตกไปใหญ่ ตัวใหญ่อยู่นะเฮีย เฮ้ย ไม่รอแล้ว
รอตั้งนาน ใครมาวะเดี๋ยวมาบอกก็
จะไปเนี่ยบอกอะไรว่า ตีขวาเดี๋ยว
เขาบอกว่าบอกปิดเหรอ
สำรวยสำรวย
ใครอ่ะ
ตลุด ครับ โอ้ไปยี่ส่งไง โอ้แจ๋วเลยรุ่นขนาดนี้แหละเดี๋ยวกำลังดีเลย นี่เตะเตะ
เฮ้ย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 
จับหางทันไหมล่ะไม่ทันไม่ทัน เหนื่อยเหนื่อยไม่ทันไม่ทัน
ไอ้สัตว์ เล่นกูก็แล้ววันนี้
เสียดาย
รู้แล้ว นี่ข้างบน
ไวจังล่ะ
พูดถึงว่าไอ้นี่ไง อย่าไปประมาทมันในเบ็ดของเดียวมันเล็ก ขนาดเบ็ดใหญ่ยัง ออกเลย แต่กำลังดีแล้วนะ เนื้อนุ่ม หรอกตัวใหญ่ก็ตัวใหญ่แล้วเว้ย
อะไรของกูวะเนี่ย
หมานั่งมองยังงง ทำอะไร เล่นอะไร
เอาใหม่
ปึ๊บยี่สก ตัวไส้โลสวย ใช้ได้ใช้ได้
หลุด ถ่ายแล้วเบ็ด ถ่ายยำแล้ว
ยำนะครับ ยำปลายี่สก อันนี้ต้องใช้ อืม รสจัดดีมาก ยอด เอากันเบ็ดด้วยฮะ ใหญ่ว่ะ พี่บอกแล้ว
เบ็ดใครเนี่ย
เหยื่อ
พี่ว่าเบ็ดใคร
โอ้โหได้ได้
โอ้ยตกกระสว่าง
โอ้
โอ้ตึงว่ะ
โอ้ มาแล้ว โหอ่ะ
โอ้ตัวใหญ่
อืม
อายเขา
เฮ้ยอย่ายก
ยกดิ
ไม่เอาเบ็ดกูอ่อน
ยกยกยกขอยกหน่อย
<laughs>
ได้สายใครมาวะน่ะ ถึงว่าทำไมหนักจัง
ก็เอาสายพวกนี้แหละ กี่โมงแล้วน่ะหกโมงครึ่งลูก
กลับแล้วน่ะ
ไม่เร็วยกโมงแล้ว
ปิดท้ายแล้ว
ไปชิมดูนะยำอ่ะ ยกแก้วก่อนแล้วก็กินยำ ยกแก้วก่อน
ทำอะไรอ่ะ
รอบใครอ่ะนนท์นนท์
วาดยาไง
ได้
มันกิน
มาแล้วหล่นปั๊บเลย ตอนแรกมันจะงับมาแล้วกลางกลางอากาศแล้ว
เอ้ย
สวยสวยสวย โอ๊ย โอ๊ย
<laughs>
สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะไปกันแล้ว พอวันนี้สนุก สนุกอยู่ ก็วันนี้เดี๋ยวให้ดูภาพรวม ชุดนี้ทีมงานวันนี้ทีมงานวันนี้ทีมงานมาเยอะ นะครับทีมงานมาเยอะ อย่าลืมติดตามช่องผมด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe สั่นกระดิ่งด้วย เป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนะครับ บ๊ายบายขอบคุณครับ
ทำอะไรพี่
ยืมยืมคัตเตอร์เดียวดิ
ฮะ
คัตเตอร์คัตเตอร์
เดี๋ยวพี่ทำอะไรนะ ทำอะไรกิน
เอาเอาคัตเตอร์มาก่อน คัตเตอร์มาก่อน บอกบอกเดียวบอกว่าลืมมา
ฮะ
เมนูครับ
ทำอะไรเรา
ก้อยคาคง
นี่สองอันคนเหนือนะ
ปื๊ด เป็นไง อันนี้ตกมาสดๆเลยครับเมื่อกี้
โอ้ สดๆเลยไหม ทำสดด้วยไง
ตกปุ๊บกินปั๊บ มีดก็ไม่มี
คัตเตอร์อ่อนๆ
เอา
ใหญ่เข้ามือนะ
เอาน้ำน้ำหลังรถพี่
โปรเดียวไปไหนแล้วเนี่ย
เทเลยปะ
เมาแล้ว
โอเดียวเมา นิ่งเลยนิ่งนิ่ง
<laughs>
จะกลับบ้านอย่างเดียวเลย เป็นไง
ถ้วยไงถ้วยในถุง เดี๋ยวหยิบถ้วยในถุงมา ถ้วยในถุงที่พอ
ระวังฝาตัวเองแตก
ถ้วยถ้วยถ้วยนั่นแหละ
ล้างเลย
ยังยัง
อะไรมันขาวไง อย่าบังไฟอย่าบังไฟ
โฆษณาหน่อย ตอนนี้เราตกปลามาเมื่อกี้ แล้วเราสดจากธรรมชาติ
โปรพงบอกมา
อุ้ย
ตอนนี้เราอยู่กับเชฟบุญธรรมนะครับทำกันสดๆข้างถนนข้างถนนจริงๆ
ท้ายกระบะรถล็อกโค
ต้องล็อกโค้ด้วย
อ่า
โอเค อันนี้เชฟบุญธรรมอันนี้ พีทนะครับพี่พีท เอ้ยอันนี้ไม่ใช่พี่พีทอันนี้บางบางผมนี่ นี่พี่สองผมสองจระเม็ด นี่พี่นนท์สวายครับ อันนั้นพี่ อันนี้
พี่เดียวปลาเล็ก
เดี๋ยว <laughs> เนาะพี่คนใหม่ ยักษ์ที่อะไรดีวะ
ยักษ์ก็เปียก
<laughs> คลิปนี้เป็นแบบหมายที่แนะนำแล้วแบบเราก็มากันต่ออ่ะสนุกดี
เกี่ยวเราอ่ะ
ถ้าคนในพื้นที่จะมาได้นะครับ
แอม
ก็คือเราถ้าเราออกจากบ่อตะเสริมมาปุ๊บเราเลี้ยวซ้ายมาเราจะแบบ เจอข้างทงข้างทางเรานั่งได้เลย
รู้ว่าเลี้ยวจาก
ชิวๆ
มะนาวมีป่ะ
คือมะนาว
ไม่มีหายแล้ว
ร้านมีมะนาวปะ
ไม่ใช่แล้ว ขายมะนาวไม่ได้เนี่ย
โพสต์นี้นะครับฝาก กดไลค์กดแชร์โพสต์ผมด้วย
มะนาวหน่อยขอมะนาวหน่อย
ก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ
บังบัง
เพื่อ
ให้พี่พงษ์หน่อย
จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป
มะนาวสักสองลูก
คลิปนี้สุดๆมาก
สวัสดีครับตอนนี้
ไม่ไปถามเขา
น้องทำไร
เขา ทำถามหลายรอบแล้วเนี่ย
อันนี้อันนี้อะไรเนี่ยพี่
เอาเอาช้อนก่อน
เราลองเลยเหรอ
ลองเลย
มะนาวยังไม่มาเลยนะ
แต่ขาด ไม่เป็นไรลองเราลองรสชาติก่อนมะนาวทีหลัง มันไม่มีคาวแล้ว
โอ้ได้แล้ว
บ้าเปล่าวะ
อ่ะขอมะนาวหน่อยสุด
ขาดเปรี้ยวแหละ
สุดยอดเลยนะ
อร่อย
ก็คือเราไปตกวันนี้ใช่ไหม
ใช่วันนี้เรา
ที่ตรงตรงเลย
อันนี้สดๆเลยนะ อี พี นะ
มันบอกไม่โมก็ไม่เอา
ถ้าไม่เชื่อที่ครับเหลือกระดูกก้าง
ไม่
อันนี้แบบ
ซากซากซาก
อันนี้แบบสดๆเลย
อุบาทด้วยไง
คลิปนี้เป็นคลิปที่แบบว่าแบบ
เอ้ยโมไหม
ลุยลุยพิเศษมากเป็นแบบ
ปกติโมไหม
จัดให้แบบ
โมไหมถาม
พี่ๆน้าๆเลย
ถามจริงๆตรงๆเลย
ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ติดตามผมด้วยนะครับ
แล้วนี่มีข้าวเหนียวด้วย
เอาแบบกูกู
Sorry ass D J.